วันนี้จะมารีวิวสายการบิน Emirates Business Class นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของเราเลยที่ได้ขึ้น Business Class นะทุกคน อันนี้บินไปเวียดนามนะคะ เมืองดานังเนาะ เราก็เป็น flight ดึกแล้วนะคะ ก็ประมาณ3ทุ่ม4ทุ่มแล้ว พอขึ้นไปแล้วเราก็เลยเตรียมตัวจะนอนแล้วเราไม่กินอะไรแล้ว เพราะเรากินมาเต็มที่ที่เล้าแล้วค่ะทุกคน เราไปใช้บริการเล้าก่อนเวลาตั้งหลายชั่วโมงนะคะ ไปกินจนเต็มที่เลยค่ะทุกคนคะ พอขึ้นไปที่เครื่องเราก็เลยพอเครื่อง land เราก็นอนเลยนะคะ เตรียมตัวนอนเลยค่ะ แต่ขากลับเราก็เราจ่าย business ไปแล้วก็ลองสักหน่อยนะว่าอาหารบนเครื่องบินมันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ อาหารบนเครื่องบินนะคะ แต่ที่เราประทับใจที่สุดนะคะก็คือนี่เลย เขามีมาถ่ายรูปให้นะคะ เก็บเป็นที่ระลึกเนาะว่าครั้งหนึ่งฉันเคยนั่งนะคะ Business Class ของ Emirates ค่ะทุกคน น่ารักมาก